เปิดบ้านกัปตันภูธเนศยืนอึ้งหลังเจอสิ่งที่ลูกชายทำ หลังจากมีน้องดินทายาทคนแรกมาเป็นโซ่ทองคล้องใจ ก็ทำให้ความรักของกัปตันภูธเนศและเอกบุษกรอบอุ่นสวยงาม และโรแมนติกมากยิ่งขึ้น จนหนุ่มๆสาวๆหลายคนถึงกับยกให้เป็นต้นแบบครอบครัวในฝันก็คงจะไม่เกินจริง โดยปัจจุบันนี้เอกบุษกรก็ทำหน้าที่เป็นคุณแม่เต็มตัวและไม่ค่อยได้รับงานในวงการบันเทิงแล้ว โดยหัวหน้าครอบครัวอย่างกัปตันภูธเนศก็รับหน้าที่ดูแลทั้งทายาทและภรรยาเองเลย โดยครอบครัวของกัปตันภูธเนศและเอกบุษกร อาศัยอยู่ที่บ้านของกัปตันภูธเนศที่ซื้อไว้ก่อนจะแต่งงานนั่นเอง โดยบ้านหลังนี้กัปตันซื้อมาสักพักใหญ่แล้ว แต่เพิ่งจะย้ายเข้ามาอยู่จริงๆจังๆหลังจากแต่งงาน ตัวบ้านเป็นบ้านสองชั้นขนาดใหญ่โตเนื้อที่กว้างขวางทั้งภายในและภายนอก โดดเด่นด้วยสีขาวครีมละมุนละไม บ้านของพวกเขายังกว้างขวางร่มรื่นสวยงามแถมน่าอยู่มากๆเลยด้วย และหากใครได้ติดตามความเคลื่อนไหวของบ้านนี้อยู่เป็นประจำแล้วแล้วก็มักจะได้เห็นพัฒนาการของน้องดินอยู่ตลอดตลอด ที่ครั้งหนึ่งกัปตันภูธเนศกลับเข้าบ้านมาถึงกับผงะไปเลยทีเดียว เมื่อน้องดินโชว์ฝีมือศิลปะ ขีดเขียนบนรถเก๋งโดยมีภรรยาคนสวย เอกบุษกรเป็นตากล้องถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งหลังจากเรื่องราวนี้ได้เผยออกไปแล้วนั้นเป็นเหตุทำให้สาวเอกบุษกรออกมาชี้แจงรีบบอกกับสามีทันทีว่าสีดังกล่าวนั้นล้างออก ซึ่งงานนี้ก็มีชาวเน็ตบางคนที่เข้ามาคอมเมนต์เตือนและแนะนำวิธีการเลี้ยงให้กับเอกบุษกรว่าแม่ต้องค่อยๆบอกน้องนะคะ ไม่หัวเราะนะคะ เดี๋ยวน้องจะคิดว่าสิ่งที่ทำนั้นตลกและทำได้ ค่อยๆบอก ค่อยๆสอนค่ะ ระวังนะคะ ครั้งหน้าน้องไม่รู้เอาปากกาหรืออย่างอื่นมาเขียน งานงอกเลยค่ะ ลูกเราก็ทำเหมือนกัน แต่เราต้องบอกเขาว่ามันไม่ถูกต้อง หลังจากที่มีชาวเน็ตแนะนำว่าไม่ควรให้ลูกชายเขียนรถนั้น ด้านเอกบุษกร ก็ไม่รอช้า รีบเข้ามาโพสต์ชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าวว่าสำหรับพี่ๆที่กลัวว่าพี่ดินจะไม่รู้จักแยกแยะไม่ต้องห่วงนะคะ หม่าม้าเอกอยู่กับดินตลอด คอยบอกเขาเสมอว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ไม่ได้บ้าง วันนั้นเอกเป็นคนอนุญาตเขาเองค่ะ เขาถึงทำ หม่าม้าเอกอยากให้เขาได้ใช้จินตนาการในแบบเด็กๆของเขาอย่างเต็มที่ เพราะหม่าม้าเอกรู้จริงๆค่ะว่าสีนี้ล้างออกแน่นอน หลังจากที่ระบายสีเสร็จพี่ดินก็ช่วยเช็ดออกจนหมดจดทันทีค่ะ เสียดายไม่มีภาพเพราะเราทุกคนตัวเปียกกันหมด หม่าม้าไม่ได้ถ่ายเก็บไว้เลยค่ะ และหลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยขอเขียนรถอีกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของที่บ้านหรือรถของคนอื่นค่ะ โอกาสที่เขาจะไปเขียนรถคนอื่นคือไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ เพราะเอกอยู่กับพี่ดิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พี่ดินทราบค่ะว่าอะไรทำได้ทำไม่ได้ หลังจากล้างเสร็จร้อนของที่บ้านเราไม่มีรอยขีดข่วนใดๆค่ะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ